หนูมาลีรู้จักโรคพิษสุนัขบ้าหรือเปล่าครับ งั้นหมอจะอธิบายให้ฟังนะครับ โรคพิษสุนัขบ้าเกิดจากเชื้อไวรัสเรบีที่แพร่เชื้อในสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมและสามารถติดต่อสู่คนได้ ที่สำคัญโรคนี้เป็นโรคที่รักษาไม่หายคุณหมอจึงอยากแนะนำอย่างนี้นะครับ ให้คนเลี้ยงนำสุนัขไปฉีดวัคซีนเมื่ออายุสามเดือนขึ้นไป และปฏิบัติตามคาถาห้ายออย่างเคร่งครัดคืออย่าแย่อย่าเหยียบอย่าแยกอย่าหยิบและอย่ายุ่ง แต่ถ้าหากถูกสุนัขกัดให้รีบล้างแผลด้วยสบู่และน้ำสะอาดใส่ยาฆ่าเชื้อแล้วรีบไปพบแพทย์เพื่อฉีดวัคซีนทันทีนะครับ โรคพิษสุนัขบ้าถ้ารอไม่รอดอย่าลืมปฏิบัติตามคำแนะนำกันนะครับ ด้วยความปรารถนาดีจากกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุข สายด่วนกรมควบคุมโรคหนึ่งสี่สองสอง